ก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดมันต้อนรับเดือนแห่งความรักใน Hollywood Game Night Thailand ตลอดทั้งเดือนนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับปรากฏการณ์ครั้งแรกของไทย ที่รวบรวมทั้งเวทีคอนเสิร์ต และการแข่งขันเกมของเหล่าซุปตาร์มาไว้ที่เดียวใน Hollywood Music Festival สาดความฮาทุกหย่อมย่าโดยวิลลี่แม็กอินทอชพร้อมเหล่าคนดังทั่วฟ้าเมืองไทย ที่แวะเวียนมาสร้างความสนุกสนานในบ้านนายฝรั่งอารมณ์ดี ที่มีแต่เกมสุดบันเทิง และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน ได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท และก่อนจะเข้าไปสังสรรค์เหล่าซุปตาร์และทีมงานทุกฝ่ายก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด ตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนครับ ประเดิมเข้าสู่เดือน Music Festival กับเหล่าศิลปินดาราต้นแบบวัยรุ่น กับทีมแรกทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง One for the Road สาวพลังบวกไอดอลยุค 90 พลอยหอวัง นักร้องลูกครึ่งเสียงเสน่ห์วีวีโอเลต นางเอกหนังขวัญใจวัยทีน aokbab ชุติมนต์
คุณตอบว่ารายการ
อะไรข้าวหมีชิมไปอะไรข้าวหมีชิมไป
ปะทะกับแก๊งศิลปินเพื่อนซี้ระดับคุณภาพนำทีมโดย นักร้องหนุ่มเสียงหวานมาดอบอุ่น stampapiwat
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยถูกต้องมา
นักร้องสายกวนมากความสามารถ ทอมอิสรา
ไม่ได้เก่งแต่เกิดแต่แม่สอนให้เปิดแต่เด็กเราแต่แม่สอนให้เปิดแต่เด็กเรา
ดีว่าหน้าสวยเจ้าแม่เพลงอกหัก มาเรียม B5
คุณมาเรียมกดไปแล้วครับ
ภูไฟตาจันภูไฟตาจัน
อันนี้เลยนะ
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ฮาที่สุดในโลก Hollywood Game Night Thailand สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเอานั่งลงนั่งลงสวัสดีครับมาเรามาปาร์ตี้กันดีกว่าครับนี่คือปาร์ตี้เกมโชว์ที่จะทำให้คุณอารมณ์ดีกันทั้งบ้านเลยทีเดียวนะครับเหล่าซุปตาจากวงการของเราเนี่ยนะครับมาแข่งขันกันฟรีๆเพื่อคนทางบ้าน2คนดู มาปาร์ตี้กันมีคนหนึ่งอาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาทมาดู ขาดไม่ได้ครับกับวงที่วัยรุ่นที่สุดนะครับซีสมาย ปาร์ตี้วันนี้นะครับอบอวลไปด้วยความน่ารักนะฮะมีทั้งแก๊งนักร้องนะฮะกับเพลงรักมาปะทะกับแก๊งเพื่อนนักแสดงหนังรักดูซิว่ามันจะสมกับเดือนแห่งความรักไหมเอ่ย นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราดูดวงเปิดปีกันมาเรื่อยๆมาถึงเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้ว แต่ก็จะมีเพลงรักนักร้องมามอบความสุขให้กับทุกท่านตลอดทั้งเดือนแบบฉบับของ มาแล้วครับปาร์ตี้ Music Festival ในเมื่อจัดข้างนอกไม่ได้จัดมันในบ้าน และพิเศษไปกว่านั้นนะครับจากค่ายซองแคมป์นะครับที่จะมาชวนให้ทุกคนนะครับทั้งรักทั้งเหงาทั้งเศร้าทั้งฟินไปกับ5เพลงที่เหมาะกับช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างมากที่สุดเลยนะครับแนะนำทีมแรกกันก่อนเลยดูซิว่าจะทำคะแนนขนาดไหนสัญญากันไว้ว่าจะมาแล้วก็มาจริงด้วยไว้ ขอต้อนรับครับคุณพลอยหอวังคุณออกแบบและคุณวีวิโอเลต วันนี้จัดเซตเพื่อนใหม่หมดเลยนี่ไม่เคยมาเลยใช่ไหมครั้งแรกที่บ้านพี่
ครั้งแรกค่ะอยากมามาก
อยากมามากเลยวันนี้ขอให้เต็มที่เลยมาครั้งแรกทั้งทีมรับรองว่าปาร์ตี้ถูกใจอย่างแน่นอนนะฮะมาอัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับภาพยนตร์ One for the Road คืออะไรยังไงพวกคุณเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล่นด้วยกันนะฮะออกแบบ เรื่องราวมันประมาณยังไง
เรื่อง
ทางการสุดให้ออกแบบ
เรื่องราวเป็นหนังรักค่ะซึ่ง
ซึ่งก็คือจะเป็นการกลับไปเจอแฟนเก่า
รักยังไง
ไหนไหนเล่าดิหนังรักเอาไปเจอแฟนเก่าเป็นไงครับเป็นไง
พ่อหนักหนักพ่อหนัก
อ๋อเอาตายโอ้มีคนอยู่อ่ะตรงนี้ หนัง
ผมให้ที่นั่งก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็แกล้งเล่นไปอย่างนั้นแหละเรื่องนี้เป็นยังไงนะฮะมี
ค่ะก็คือการกลับไปเจอแฟนเก่าแล้วก็การกลับไปขอโทษและขอบคุณและบอกลาแฟนเก่าทั้งหลายค่ะ
อ๋อแต่ว่าสุดท้ายไม่ happy ending คือลา
ไม่รู้
ต้องไปดูในโรงค่ะ 10 กุมภา
ต้องไปดูเองค่ะต้องไปดู
โอ้ยจั่วไม้แบบนี้ต้องเสียตังค์ดูแล้วต้องเสียตังค์ดูแล้วน่าติดตามมาก One for the Road นะครับผมและหัวหน้าทีมคุณน้องเอิร์ธสวัสดีครับคุณเอิร์ธครับ เอิร์ธ ทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
คุณเด็กมหาลัยเกษตรศาสตร์ปีไหนแล้วเนี่ยปีไหนละ
เพิ่งเข้าปีหนึ่งครับ
เพิ่งโอ้ย ถึงว่ากลิ่นวัยรุ่นมันอยู่ตรงนี้นี่เองอะ ดมแล้วก็กลิ่นเหมือนพี่เลยนะเนี่ยจริงๆอะ เรียนด้านไหนครับคุณจะจบมาแล้วคุณทำงานอะไรคิดไว้ยัง
นิติศาสตร์ครับกะว่าถ้าจบไปก็จะไปต่อยอดเป็นผู้พิพากษา
ฮะ คือเป็นผู้พิพากษาในอนาคตเตรียมตัวไว้อย่างนั้น
ครับ ใช่ฮะ
เกิดพี่โดนคดีเมาไม่ขับเอิร์ธก็จะจำพี่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ผมก็จะไปอยู่ในคุกกับพี่เอง
อ๋อจะไปอยู่กับพี่เองแล้ววันนี้100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรครับเอิร์ธครับ
ก็ เอาไปซื้ออัลบั้มพี่วีมั้งฮะ
เฮ้ยวีค่อยๆวี
อยู่เป็นมันอยู่เป็นได้แล้วครับรับรอง3คนนี้ก็ทุ่มเทคุณอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนเลยนะฮะอ่ะฝั่งนี้บ้างครับขอต้อนรับนะครับคุณมาเรียมคุณทอมและคุณสแตม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสแตมคุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับภาพยนตร์เรื่อง One for the Road ไหมครับ
ผมแต่งเพลงประกอบครับ
นี่ ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ทำไมพี่ถึงถามผมถูกนะครับ
ผมเหมือนผมลองเกสไปเท่านั้นเองแล้วมันกลายเป็นแจ็คพอตจริงๆเลย
พี่ลองถามคนอื่นดูดิฮะ
เอ้า คุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ One for the Road ไหมครับคุณมาเรียมครับ
นั่นเป็นคนดูค่ะเดี๋ยวจะซื้อตั๋วไปดู
เฮ้ยวันนี้ดีเลยยังไงก็โดนว่ะเฮ้ย นะคุณทอมครับคุณทอม
ครับ
คุณทำอะไรยังไงบ้างครับช่วงนี้ผลงานของคุณมีอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เยี่ยม เขาต้องอย่างนี้ทอมต้องตอบตามความจริง
ใช่ครับ ความจริงครับ
ตอบแบบเท่ๆไง
ไม่ทำครับไม่อยากทำอะไรครับ
ไม่อยากทำอะไร
ใช่
ดีมากนะฮะเอาละหัวหน้าทีมของคุณครับขอต้อนรับน้องเอแคร์ เอแคร์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ14
เฮ้ยรายการเราวัยรุ่นว่ะเฮ้ย14มา เฮ้ยแล้วพี่แต่งตัววัยรุ่นมาเฮ้ยเอแคร์โอเคป่ะ
เออ
ลุงใช่ไหม
เพื่อนพ่อได้อยู่เพื่อนพ่อได้อยู่
เฮ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เอแคร์น่ารักมากบอกเป็นเพื่อนพ่อได้อยู่เว้ย
เพื่อนพ่อไม่น่ายินดีเลยพี่วิลลี่
ตอนนี้เรียนอยู่ป่ะครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ชั้นไหนละ
ม.3 ค่ะ
ฝันใฝ่ว่าชีวิตของเราโตขึ้นมาจะทำอาชีพอะไรครับ
หนูอยากเป็นนักแสดง
เข้าวงการบันเทิง สบายมากหน้าหนูได้แล้วหน้าหนูได้แล้วเหลือแต่ acting อ่ะมาเล่นพ่อลูกกันมา กลับบ้าน
ทำลายร่างกายหนู
มาเลยมาเลย
พ่อทำเพราะความรักเอแคลร์ การที่แกไปคบกับไอ้ผู้ชาย ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ยพ่อรับไม่ได้ ทำไม
พ่อไม่รักหนู
โอ้เอาแล้วรางวัลมาแล้วรางวัลมาแล้ว รางวัลมาแล้ว หยุด พ่อพยายามจะดูแลมาตลอดแล้ว ถ้าแกไม่ฟังฉันแม่คุยกับเขาเมียจ๋า อย่าให้ลูกออกจากบ้านเข้าใจไหมไปจัดการ
หล่อไหมลูก
ไม่หล่อเลยค่ะแม่
ไม่หล่อไม่เอาแต่หนูชอบเขาเพราะอะไร
แต่ว่าเขารวยค่ะเขารวยค่ะ
แม่ พอเขารวยโอเคเลยอย่างเงี้ยโอเคโอเคอ่ะจบละครเรียบร้อย สำหรับ คุณผู้จัดนะครับอยากได้คิวรีบจองตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เราแข่งขันหมด5เกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนชนะ ก็จะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาท เรามาเริ่มกันเลยครับเราคัดเอาแต่เกมที่เรียกได้ว่าใช้สมองและวัยรุ่นชอบมากเลยนะครับกับการถอดคำใบ้ที่มีมาในรูปอีโมจิสติกเกอร์จอแก้ว ผมจะ ให้คุณแข่งขันกันนะครับโดยเชิญขึ้นมา2ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ผมจะเปิดสติกเกอร์ขึ้นมา1แถวสติกเกอร์นี้รวมกัน เป็นชื่อละคร มันคือเรื่องอะไรพลอยมาเลยครับเจอคุณมาเรียมเลยฮะ
เอาแล้ว
ว้าวพี่
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย จะแพ้ไหม พี่มาเรียมเธอไม่รู้หรอกว่าฉันดูรายการเยอะ
จริงเหรอ
อะไรนะคะ
ฉันดูรายการเธอ
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่ขอบคุณมาก
ทำไมเธอเล่นแบบนี้ เธอเขาอุตส่าห์ส่งให้แบบร้ายเจอร้าย
ขอบคุณมาก
เราเป็นคนดีไง
โอ้ยอยู่ดีๆ
คนทางบ้านจะได้เชียร์เราแบบดูแล้วแบบเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีอ่ะ
มันคือรายการมันคือทีวีมันต้องเล่นแบบ
อ๋อเหรอ ต้องไลฟ์ใส่กันเหรอ
ไหนลองดู
ก็ไม่บอกแค่นี้ก็ เธอน่ะ
ทำไมคะ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ทันไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ทัน
โอเค
โอเค พร้อมนะคุณทั้งสองรู้แล้วกดเลยกดก่อนตอบถูกก่อนได้คะแนนก่อน
ค่ะ
สติ๊กเกอร์จอแก้วของคุณทั้งสองคือรายการนี้ครับ
อุ๊ย
คุณมาเรียมกดไปแล้วครับ
ภูไฟตาจันภูไฟตาจัน
อันนี้อะไรนะ
อะไรอ่ะ
รายการที่เกี่ยวข้องกับการเทศของพระ ภูไฟตาจัน เขาเล่นไม่เปลี่ยนอะไรไม่คิดว่าจะเอาจากรายการที่มันมีอยู่จริงเลย
เมื่อกี้ยังทันไฟได้เลยอ่ะ
ภูไฟตาจันใช่ไหมครับกรรมการ
ตาจัน
ไม่ใช่วันหลังคุณมาอีกนะคุณเป็นคนตลกมากเลยมาเรียมเอ้ย ไม่ใช่ครับรายการอะไร
เขาไฟ ดูจันเหรอ
เขาไฟดูจัน เขาไฟดูจัน
ไม่รู้ไปเลย
มีบางคำที่อยู่ในนั้น
ไอ้
มีบางคำที่อยู่ในนั้น แต่ยังไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมจะให้คำใบ้แล้วนะ คำใบ้คือ สารคดีเด็กและเยาวชน
โอ้
ทันไหมเกิดทันกันไหม
ของคนว่างเปล่ามากเลย
เกิดทันกันไหม ตรงนี้อย่าไปมองภูเขาครับมองตรงนี้มองตรงนี้ตรงนี้คืออะไร ไม่ใช่เขาอันนี้มันเป็นอะไร
แม่ไม่ได้ใช่ไหมกดดีกดดีรู้ยังไม่รู้
อันเนี้ยไม่ใช่แค่จันนะอะไรกดแล้วครับคุณมาเรียมกดก่อน อะไร
ทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวันใช้บอกกรรมการ ถูกต้อง เขาได้ไป
ขอบคุณค่ะออกแบบ
แล้วฝั่งนี้ก็พยายามจะช่วยกันอย่างเต็มที่เลยเสียงเจ้าจ้าใจนั่นอยู่เฮ้อนี่แน่เป็นไงรวดเร็วทันใจมากนะครับได้ไปก่อน1คะแนนครับ คู่ต่อไปครับออกแบบเจอกับทอมครับมา
ตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้าน
สติกเกอร์จอแก้วของทั้งสองคือรายการนี้ดูครับ
โอ้ย เฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยห้ามช่วยห้ามช่วย
ไม่ช่วยเลยเหรอทีมเดี๋ยวเขาทำอะไรเขาทำอะไรเขาทำอะไรอยู่
ทอมกดก่อน ทอมตอบว่า
ชูรักชูรส
ชูรักชูรสใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้อง ทำไมออกแบบไม่รู้เหรอเพื่อนอุตส่าห์จะพยายามจะช่วยกันอยู่ตั้งนานเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่นะฮะ
ฝากด้วยนะ
อันนี้คุณทอมเอาไป1คะแนน คุณผู้ชมครับความดีใจของผมคือเมื่อ fighter เจอ fighter คนที่อินกับการแข่งขันมากๆอย่างคุณสแตมวันนี้ได้เจอคุณวีแล้วผมไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรหวังว่าไม่มีการตะลุมบอลเกิดขึ้น
ไม่มีครับไม่มี
พร้อมนะครับคุณสแตมคุณวีครับเจอกัน
ครับผม
โอ้ยยากแน่เลยอ่ะ
สู้สู้
เตรียมตัวให้ดีครับ สติ๊กเกอร์จอแก้วของคุณทั้งสองคือ รายการนี้ครับ กดแล้วครับเดี๋ยวเบาๆดิสแตมของพี่จะพัง
ผมกลัวไม่ทัน
ตอบว่า
ครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยใช่ไหมกรรมการ ใช่ รู้ใช่ไหมวีรู้ป่ะ
รู้แต่รู้ช้ากว่า
รู้
แต่รู้
นะ อันเนี้ยชัดเจน นี่มีครัว มีบวกลบคูณหารวงกลมที่คูณแล้วก็นี่ต่อย ครัวคูณต่อย เป็นครัวคุณต่อยครับถูกต้องนะครับได้ไป1 คะแนน
เย้ ครับ
รู้วิธีการเล่นแล้วนะพวกเราเอาแล้วครับคุณเอิร์ธครับคุณเอแคลร์คุณสองคนเจอกันบ้างเชิญครับมา
ตัวแทนหมู่บ้านแล้วล่ะคนนี้สู้นะคะ
สู้เพื่อหมู่บ้านของเรา เราจะไม่ยอมที่จะแพ้คะแนนเราตามอยู่เอิร์ธพร้อม อันนี้คือรายการอะไรสติ๊กเกอร์จอแก้วของเรามา
โอ้ยอะไรอ่ะ มองสิหันมามองไม่ช่วย
อ้าวเอคากดก่อนแล้ว รายการอะไรครับ
โหนกระแสค่ะ
โอ้ย
โหนกระแสใช่หรือเปล่ากรรมการ
ใช่ว่ะใช่ว่ะ
ใช่ นี่ โหนกาอันนี้แซ่ เอาไป1 คะแนน รู้ยังรู้ไหมโหนกระแส
รู้แล้วครับ
เคยดูป่ะ
เคยฮะ
โอเคถ้างั้นสบายใจไม่งั้นคำใบ้ต้องมีเริ่มหนุ่มกรรชัยคราวนี้รู้เลยนะฮะต่อจากนี้ไปเราจะให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดในทีมส่งมาปะทะกันทีละคู่
ออกแบบไปเลย
เอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เอแคร์ในนี้คุณอยากจะเชิญใครออก
มาเรียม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 
ไปทำปุ่มสุดอีกรอบ
โอเคโอเค
โอเคมาคุณสแตม เขาส่งคนนี้มาเอิร์ธเอาไง
ออกแบบไหมออกแบบไหม
เหรอจริงเหรอ
พี่ออกแบบแล้วกันนะ
ออกแบบเหรอ ออกแบบมาแก้มือ
หมวยหมวยสู้เขาหมวย
เราอย่ายอม เราอย่ายอม
แบบได้
อู้
วอร์มมือทำไมอ่ะพี่วอร์มมือทำไมอ่ะพี่
อันนี้
หนาวหนาว
อันนี้ไม่ยากอันนี้คุ้นเคยน่าจะเคยได้ยินหลายรอบแล้วพร้อมแล้วสติ๊กเกอร์จอแก้วของคุณทั้งสองคือรายการนี้ครับ
เฮ้ย
เขากดแล้วครับคุณออกแบบ คุณตอบว่ารายการ
อะไรข้าวหมี อะไรข้าวหมี
เขากดด้วยความหวังว่าเพื่อนจะช่วย แล้วกดไปปุ๊บหันไปมีใครช่วยไหม <laughs> ออกแบบคุณคิดว่านี่คือรายการอะไรครับ
ข้าวสามหมี
ข้าวสามหมี ข้าวสามหมีบายใช่ไหมกรรมการ ไม่ใช่ครับ เอ้า ไฟติดแล้วครับดูคำตอบของปราดของเรา นี่คือ
ข่าวสามมิติครับ
ข่าวสามมิติใช่หรือเปล่ากรรมการข่าวสามมิติเปล่า ถูกต้อง ข่าว สามหมีตีนะฮะนี่ข่าวสามมิติครับเอาไป1 คะแนน
โบรสุดอะ โบรสุดมาก
อ่ะคู่สุดท้ายก่อนจบเกมนี้ครับฝั่งนี้เลือกก่อน
พี่วีแล้วกันฮะ
คุณวีฮะ
ได้ค่ะ
เลือกคุณวีนะ
ค่ะ
เขาส่งวีมาเอาไง
พี่มาเรียม
มาเรียมเชิญจ้า
แย่แล้ว
คุณทั้งสองกับข้อสุดท้ายของเราข้อละ1 คะแนนเองสบายอยู่แล้ว
วีสู้
ๆนี่คือ รายการอะไรครับสติกเกอร์จอแก้วมา โอ้โห ยาว <laughs> อ่ะค่อยๆใช้เวลากันไป
นิ่งอ่ะ นิ่งมากอ่ะ
กดแล้ว เฮ้ยอยู่ดีวีกดอ่ะเอาเลยเอาเลยวี
ไม่รู้หรอกไม่ใช่หรอกวีอย่าตอบ
เอาเลยลองดู
นั่นแหละพูดไป
ไม่รู้ มัน เกมถอดลา หาดอะไรก่อนหน้านั้นอะไรก่อนหน้านั้น เกมถอดรหัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดาวินชี
ดาวินชีเลย
เกมถอดรหัส
ดาวินชีเกมถอดรหัสใช่เหรอกรรมการ
ใช่
ถูก
เดี๋ยว
อะไร
คือวินน่ะ
วินชนะวิน
นี่ดา นี่วินนี่ชี้เกมนี่ถอดลาหาด นะฮะ ยินดีครับคุณวี ต้องขอบอกว่าเกมของเราเนี่ยนะฮะตอนนี้เร้าใจมากๆตั้งแต่ทำรายการมายังไม่เคยมีใครสองคนที่เรียกได้ว่าอินกับการแข่งขันในรายการของเราขนาดสองคนนี้อุ้ยสนุกเลยแหละอันนี้ใช่เลยอันนี้ใช่เลยดูเขาดีใจเว้ยถอดได้เว้ยชัดเจนมากถึงแม้ว่าคุณเอิร์ธจะตามอยู่1คะแนนต่อ5คะแนนแต่เกมเดี๋ยวมันจะเป็นข้อละ2คะแนนบ้าง5คะแนนบ้างเดี๋ยวแซงกันได้ครับอันต่อไปเดี๋ยวเรากลับมานะครับต้องออกกำลังกายกันสักนิดหนึ่งนะครับกับเกมที่เตรียมไว้เรียงเต๋าซุปตาสักครู่เดียวครับ
สำหรับเกมแรกนะคะสติกเกอร์จอแก้วก็คือพี่ๆทุกคนสามัคคีกันมากๆเลยค่ะทำคะแนนได้ถึง5แต้มต่อ1แต้มเสียไปแค่1แต้มเท่านั้นเลยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะ